ดับแล้วชิงแชมป์อะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับสำหรับ ONE ลุมพินี
โอเคอันนี้เป็นไอเดียฮะเราจะคิดตอนนี้คิดว่าเราจะมีเข็มขัด ONE ลุมพินีด้วย คิดอยู่ตอนนี้มีไอเดียใช่ครับในอนาคต ก็เรามีแค่หา5 เดือน
ใช่
5 เดือน number one อยู่แล้ว แล้วก็ดูเรตติ้งจะขึ้นมากกว่านี้ วันที่ 23 แฟนๆ เพื่อนๆ ทั่วประเทศต้องดู 100%ในสนามหรือว่าในโทรทัศน์นะ อันนี้เป็น the best event ในประวัติศาสตร์มวยไทยในประวัติศาสตร์ เมืองไทยไม่มีใครลงทุนขนาดนี้ เกือบไม่รู้ 40 ล้าน 50 ล้านบาทในรายการนะ เพราะว่ามี heavyweight MMA ด้วย
อืม
มันนี่เป็นแบบ the best of the best ในมวยไทยกับ MMA ด้วยนะ ทุกคนต้องดูคนไทยเชียร์เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย แล้วเพราะว่ามันแบบ แล้วก็นี่เป็นจะ broadcast ทุกไฟต์จะเป็น broadcast ทั่วโลก จะได้ทุกคนเข้าใจลุมพินีเข้าใจคนไทย เข้าใจมวยไทย เข้าใจประเทศเรา สุดยอดขนาดไหน อันนี้เป็นเราต้องทุกคนในประเทศเราต้องเชียร์นะ <laughs> ต้องเชียร์